สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดี supporter สมาชิกทุกคนทุกท่านครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดครับ ย้ำครับช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดไม่มีกลุ่มไลน์ครับ ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์หรือเกมใดๆทั้งสิ้นครับ ทางช่องเราไม่มีสปอนเซอร์ครับนอกจาก โฆษณาจากทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ย้ำว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ ให้รับชมรับฟัง เพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น หรือเรียกว่าลอตเตอรี่ครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ สำหรับ คลิปนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของหลัก10ครับเกิดจากสูตรเก่าปรับปรุงมาครับผมมองเห็น แนวทางการคิดวิธีการคิดคำนวณ ผมก็เลยจะนำมาเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์ต่อ ใช้2สูตรครับ2สูตรเก่าปรับปรุงนี่แหละชนกัน3สูตรเอ้ย3ตัวพอดีเป๊ะผมงงมาก นะครับตอนคิดสูตร คือมันคนละหลักคนละอันกันเลยนะครับทุกคนแปลกไหม ผมงงมากเลยนะ แล้วสูตรเนี่ยไม่ได้ใกล้กันเลย นะครับ ไม่ได้ใกล้กันเลยแต่ทำไมชนกันที่3ตัวพอดีเป๊ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มตั้งแต่ นะ ไม่ใช่10บนหลักหน่วยผมพูดผิดนะครับหลักหน่วยผมพิมพ์ผิดนะ เดี๋ยวดูก่อน หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ไม่ใช่หลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วย โหแย่เลย นะ หลักหน่วยครับหลักหน่วย เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก019อะครับ ผิด หลักหน่วยนะทุกท่านเอาใหม่ ใช่หลักสิบหลักหน่วย019ครับ จำได้แม่น เพราะเปิดดู 019 คือ2 พฤษภาคมครับ นะดูกัน เขียนผลก่อน ต่อมาก็903 272 8 7 2 6 0 5 5ครับ 3 0และล่าสุดครับ 4 5 3ทั้งเรียงทั้งเบิ้ลเลยนะครับงวดที่แล้วเนาะ พิกัดกันที่หลักหน่วยครับขออนุญาต เพื่อความแตกต่าง ถ้าจะบอกว่าเพื่อความสวยงามคงไม่ใช่เพราะมันไม่สวยงามนะ เห็นไหมเป็นความแตกต่างหลักหน่วยนะ ชนกัน3ตัวมาเลข9ครับชนกันที่912มาเลข9ชนกันที่356มาเลข3ชนกันที่923มาเลข2ครับ ผมยังงงตั้งแต่ยังอึ้งอยู่ตั้งแต่ชนกัน3ตัวพอดี นี่ก็มาเลข2ครับ872นี่มาเลข5ครับ มาเลข0และงวดล่าสุดมาเลข3เอาทะลุไหมเนี่ยไม่ได้ใช้โอเค ปึ๊บปึ๊บ มาดูกันครับ อะไร นี่ นะครับ <coughs> เปิดไฟสักหน่อย ฟึบ ก็ไม่ต่างเท่าไหร่เปลือง <laughs> มาดูสูตรแรกครับสูตรแรก หลักร้อยครับ เลข4 เขียนใส่ไหนดี หลักร้อยบวกหลักสิบบนครับ เลข4บวกกับเลข5ครับ4บวก5เป็น9มี9พอดีไล่ไปเลยครับ1 2 3และ4นี่ผมจะไปแบบนี้เลยนะครับ สูตรที่2สูตรที่2หลัก10บน เลข5 <coughs> เลข5ครับบวกหลักหน่วยบนครับเลข3 10บนบวกหน่วยบน3บวก5เป็น8ครับบวก9คงที่ครับ8บวก9เป็น17ก็คือเลข7ครับ มีไหมไม่มีไม่เป็นไร บวกครับ7บวก1เป็น8ครับ <coughs> 8บวก3เป็น11บวก2ครับเป็น3ครับ บวก1ก็เป็น4เนาะระยะห่างเท่ากันนะครับเลขคงที่นะ บวก3บวก2บวก1มาดูชน3ตัวไหม1 3 4เรียบร้อยชน3ตัวอึ้งนะผมงงมากเลย1 3 4โอ้ทุกคนสงสัย4มาจริงงวดนี้ ผมว่าปักไปเลยไหมทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไงทุกคนว่า4มาไหม4กับ3เนี่ยอะ ทุกคนว่าจะมาไหม ทำไมผมเชื่อจังเลยอะ เนี่ย ผมว่า4เนี่ย ดีไม่ดีออก4 5อ้าว4 5 4 3เนี่ย3 4 5อาจจะมาถึง2ตัวเนี่ยเทียบจาก A8 ด้วยเนี่ย เนี่ยครับ จริงๆทุกคนเรางวดนี้ผมว่าคิดว่ามีโอกาสที่จะมา110หน่วยจะเป็นของเรานะ นี่เห็นไหม3กับ4เห็นไหม เนี่ย ผมว่า3 4 5มา2ตัวตัวไหนตัวหนึ่งอะทีแรกผม แบบนี้ด้วยใช่ไหมล่ะเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้เหลือแคบกว่าเดิม3 4 5ผมคิดว่า มา2ตัวไม่ใช่มาแค่ตัวเดียว3 4 5มีโอกาสมาถึง2ตัวดีไม่ออกเอ้ยดีไม่ดีออก4 3หรือไม่งั้นก็4 5เอา4ไว้ในใจเนี่ย4กับ5ไว้ในใจ4 3 5 3มันออกไปแล้วว่าเมื่อกี้ อาจจะเป็น3 4หรือ4 5ประมาณนี้ผมคิดว่านะ จริงๆไม่รู้มันหนักแน่นเองในใจมันอ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเองโปรดใช้วิจารณญาณด้วย นะครับขอให้โชคดีครับเดี๋ยวพบเจอกันคลิปต่อไปครับผมโชคดีมีชัยสวัสดีครับ